เอาไว้ผมเลยเด้อครับนี่เด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพ
บ่ได้ส่งเที่ยวเว้ย
ี่น้องปองปายสุภูสุคนครับมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญกันอีก เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับเป็น L4018DT นะครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับผม ใบมีดดันดินหนาฐานทวนแล้วก็ โรตารี่นะครับผม โรตารี่ใบอยู่ประมาณ 70% ครับพี่น้อง เครื่องดีเกียร์ดี สภาพสวยเดิมครับ ยางนาก็ บ่ผ่านนะครับยางนาอยู่ 10% ครับพี่น้อง อย่างอื่นเดิมเบิดครับ เอาไว้นี่ก็ได้แต่ยาวนี่แต่ยาว ระบบเครื่องระบบเกียร์ ผ่านอยู่นะครับพี่น้อง
แล้วพวกนี้ไปไหนพวกนี้
โฟกลิฟเด้นี่
โอ้ เนี่ยหาพวกนี้มากิน
<laughs> โฟกลิฟบ่เห็นมันวะ อ้าว เดิมนะครับเดิมทุกจุดนะครับพี่น้อง ท่อนคัดเดิม ยางเหลืออยู่ 10% ครับยางหน้า 0% นะครับพี่น้อง ซีลล้อหลังซ้ายขวา มีการเปลี่ยนข้างขวานะครับข้างซ้ายเดิมนะครับผม บ่รั่วซึมเด้อพี่น้องเด้อ ท่อนคัดเครื่องเดิมครับ ใบดันหนาอยู่ 80 นะครับผม 80% สนใจก็ดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับพี่น้อง ราคานี่ เดี๋ยวเปิดไว้ให้ในคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ